ใครที่มาเจอคลิปนี้นั่นแปลว่าเป็นลูกรักขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาดูกันว่าพ่ออยากจะอวยพรนะคะ อยากจะมอบพรอะไรให้คุณนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ โอ้โห ความสุข ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง happy ending อยู่ร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ ทุกคนมีความสุข นี่คือพรที่องค์พ่อมอบให้ ทุกคนอยากมีความสุขใช่ไหมคะ ทุกคนอยากมีชีวิตที่อยู่กับคนในครอบครัวนะคะ สร้างฐานะที่มั่นคงนะ ทุกคนทำเพื่อครอบครัวใช่ไหม นี่คือพรอันประเสริฐนะคะ ที่ทุกคนจะได้รับกับองค์พ่อหลังจากนี้ ทุกคนจะมีความสุขกับคนในครอบครัว จะมีเงินนะคะ จะมีความสุข จะมีทุกอย่างที่คุณปรารถนา มีบ้านนะคะ มีรถ ให้คนในครอบครัวของคุณมีความสุขมากที่สุด นี่คือพรที่องค์พ่อมอบให้นะคะ มาดูกันนะคะว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรอีก อยากจะมอบพรอะไรให้คุณอีก ความสะดวกสบาย ความสุขนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ พ่อจ๋านะคะ อยากจะมอบพรอะไรดี คนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณจะผ่านพ้นไปได้นะ ทำอะไรนะคะ ก็จะสำเร็จ ดวงของคนสำเร็จจะมาเจอคลิปนี้ ดวงของคนมั่งคั่งร่ำรวยจะมาเจอคลิปนี้ ดวงของคนที่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ มีคนช่วยนะคะ คนเกื้อหนุนเกื้อกูล โอ้ พลังงานดีมากค่ะ คุณจะมีรายได้มากขึ้น คุณจะมีเงินมากขึ้น คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนเจอคลิปนี้นะคะ มีดวงผู้อุปถัมภ์นะคะ บางคนเจอชาวต่างชาติเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ดวงรวย ดวงมั่งคั่ง ดวงมั่นคง ดวงสำเร็จนะคะ ดวงคนที่มีความสุข ความสมหวังนะคะ ความสะดวกสบายขึ้นครบเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ความบังเอิญของคนที่มาเจอคลิปนี้ พ่ออวยพรแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะทีนี้ว่าคุณจะรับไหม คุณจะเชื่อไหม ถ้าคุณรับ คุณเชื่อ คุณศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ให้คุณรับคำทำนายและพร้อมที่จะร่ำรวยมั่งคั่ง และแชร์ออกไปเพื่อยืนยันพลังงานนี้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ